สวัสดีครับ การต่อสู้กับกัมพูชาทุกวันนี้อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งหงุดหงิด อย่าเพิ่งตัดจบ ต้องสู้ตามเกม ที่มีกติกานานาชาติเป็นกติกาหลัก อาจจะฝืนหน่อย อาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าเราต้องสู้ตามแนวทาง การใช้กำลังมันไม่จบ หลายคนคิดว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ เพราะว่านักการเมือง ซึ่งมันก็น่าจะใช่ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าทหารมีอำนาจในการจัดการแบบเต็มที่ แต่ว่าทหารก็รู้ดีว่าใช้กำลังอย่างเดียวทำไม่ได้ จึงเป็นเหมือนที่เราเห็นในทุกวันนี้ บุกพนมเปญไม่ได้ ก็ทำได้แค่ปิดกั้นชายแดนในบางจุด แอดมินพูดตรงๆนะครับ ต่อให้ใครมาเป็นผู้นำในตอนนี้ ก็ต้องฟังทหารอยู่ดี และต่อให้ใครมาเป็นผู้นำทางการทหารในตอนนี้ ก็จัดการเด็ดขาดไม่ได้ หลายคนเรียกร้องให้มีการยึดอำนาจ คิดว่าทหารจะมีอำนาจจัดการได้แบบเต็มที่ คิดว่าการยึดอำนาจเป็นยาพาราเซตามอล ยาสามัญประจำบ้าน เจ็บนิดปวดหน่อย จ่ายยาพาราเซตามอลแล้วก็หายไป เกิดเรื่องอะไรขึ้น เชียร์ยึดอำนาจอย่างเดียวไม่ได้ ถ้ายึดอำนาจทหารบริหารแล้วมันแก้ปัญหาได้ ปัญหากับเขมรคงไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้ และน่าสังเกตนะครับ เขมรลุกล้ำมาหนักเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ก็เป็นช่วงที่มีการยึดอำนาจพอดี มันมีเส้นเขตแดนโดยสังเขป สังเขปแปลว่าโดยย่อเราจะเห็นพื้นที่ชายแดนว่างเปล่าในปี 2528 ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงหลังจากสงครามเวียดนาม และเขมรกำลังไม่เข้าที่ หลังจากนั้นเขมรมีการมาตั้งบ้านเรือนลุกล้ำเขตไทย ถามว่าจะมาสร้างวันเดียวเสร็จมันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องถามว่าทำไมเราไม่ตามงานปล่อยมาหลายปี ถึงขั้นมาแย่งที่ดินของคนไทย จากภาพถ่ายมันก็ชัดเจน ปกติพื้นที่ชายแดนประเทศอื่นๆ จะมีการว่างไว้ไม่เข้ามาใกล้ แต่ว่าเขมรเข้ามาแบบใกล้ชิด แทบจะติดชายแดน จนลุกล้ำมาตลอด กลายเป็นความเคยชิน เคยทำได้ และแถวหมู่บ้านเรานะครับ ก็จะมีแบบนี้สักคนที่เป็นแบบนี้ ชอบล้ำแดนคนอื่น ไม่เกรงใจ โวยวาย เสียงดัง พูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเขมรเป็นเกือบทุกคนนะครับ สรุปบ้านหลังนั้นเป็นของเขมรที่ไทยไปล้อมลวดหนามปิดไว้เข้าบ้านไม่ได้ เขามีหลักฐานชัดเจนจากภาพถ่ายดาวเทียม เขมรก็พูดไม่ออก แต่ว่าเขมรไปเล่นเกมดราม่า เกณฑ์คนมาโวยวาย สร้างภาพว่าโดนปิดทาง ทั้งที่เป็นเขตของเขมรว่าแบบนั้น ใช้ภาพโน้มน้าวชาวโลก แล้วก็มีคนเชื่อไม่น้อย จริงๆไทยต้องหาหลักฐานแบบนี้ แล้วก็เอาไปชี้แจงเผยแพร่ ตรงที่เขมรไปเผยแพร่ แก้แบบตรงจุด เขมรจ้างบริษัทมาโฆษณาให้ ไทยไม่ต้องจ้างก็ได้ ให้กระทรวงการต่างประเทศรับดูแลไป แต่ว่าต้องทันเกม ต้องชี้แจงแบบเชิงรุกเข้าถึง ชั่วโมงนี้ต้องกล้าพูด ส่วนคนต่างชาติที่เข้ามาดูในพื้นที่ เขาไปเห็นหลักแดนรุ่นเก่าตั้งแต่สมัยกรุงสยาม ในเขตของเขมรเอง เขาถามเขมรว่านี่คืออะไร เขมรบอกว่าฉันไม่รู้ I don't know อย่างเดียวนะครับ เรื่องนี้ไทยชนะขาด ต่างชาติที่มาดูก็รู้ว่านี่คือเขตแดนที่ทำไว้แต่โบราณ แล้วเขมรล้ำมาเยอะจริงๆ ต่างชาติไม่แปลกใจ แต่ว่าแปลกใจเจ้าหน้าที่ไทย ปล่อยมาได้อย่างไรตั้งนานแบบนี้นะครับ ส่วนบ้านของยายที่นั่งรถเข็นอันนี้เกินมาแบบเยอะมาก แต่ว่าไทยต้องรอบคอบ หาวิธีการที่เหมาะสมมนุษยธรรม รุนแรงไม่ได้ ต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกก็ตาม แนะนำก็คือล้อมรั้ว แล้วก็แจกของยังชีพให้เล็กน้อย มันจะดูดีขึ้น แล้วก็เร่งเจรจาหรือถอน แต่ว่ามันยากมาก แต่ว่าเราต้องเจรจา หลายคนคิดถึงอิสราเอล แต่ว่าใจเย็นๆนะครับ ไทยกับอิสราเอลการเมืองต่างกัน ตอนนี้รู้สึกเขมรจะเพลี่ยงพล้ำในหลายเรื่อง ไปฟ้อง UN ไล่กลับมาคุยกับไทย2คน อ้างไทยโจมตีชุมชน พาทูตไปดู มันก็ไม่ใช่ พาไปดูทั้งหมดทั้งปั๊มน้ำมันร้าง ทั้งวัดที่ถูกโจมตี แต่ว่าทูตก็รู้ว่าอันไหนน่าเชื่อถือ อันไหนไม่น่าเชื่อถือดูออก ต่อมาเรื่องทุน อันนี้ก็แก้ตัวไปเรื่อย ทีแรกเขมรบอกว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่เห็น พอสืบสวนไปสืบสวนมา มี 3,700 ลูก เขมรเลยบอกว่าเอาไว้ในการฝึกดูทุ่น อันนี้ไปแบบน้ำขุ่นๆ ถ้าเปรียบเป็นภาพยนตร์ หลักฐานของเขมรก็เหมือนกับหนังต้นทุนต่ำ ไม่สมบทบาท เขียนบทไม่ดี ดาราสมัครเล่น แต่ว่าอยากได้รางวัลออสการ์นะครับ ถ้าเราจะมองว่าตอนนี้เขมรดูจวนตัวในหลายเรื่อง หลักฐานมัดตัวเอง ยิ่งดิ้นยิ่งยุ่ง แต่ว่าแน่นอนว่าพอเสียเปรียบเรื่องนี้ เขมรเขาพยายามสร้างเรื่องใหม่ ให้ตัวเองได้เปรียบ สร้างเรื่องอย่างไร เขมรค่อนข้างรู้กติกาพอสมควร มีทนายให้คำปรึกษาคิดว่าแบบนั้น ส่วนไทยมีทั้งทนายและก็ทะแนะ แต่ว่าทะแนะเยอะกว่า จะให้บุกเขมรอย่างเดียว เขมรเปิดไทยหวังให้เป็นเรื่อง แล้วก็เอาไปฟ้อง UN และเขมรก็ได้เรื่องไปฟ้องจริงๆ แอดมินวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าแล้วว่า UN จะไล่กลับมาคุยกับไทย2คน เพราะว่ามี MOU อยู่ เพราะเหตุการณ์ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต และก็ไล่กลับมาจริงๆนะครับ แต่ UN ก็แนบท้ายมาว่าเป็นการปะทะตามแนวชายแดนของสองประเทศ นานาชาติอื่นยังไม่ได้รับผลกระทบทะแนะของเขมรก็คงแนะนำให้ปล่อย 155 มิลลิเมตรไปฝั่งลาว เพื่อจะอ้างได้ว่ามีคนอื่นได้รับผลกระทบแล้ว มันเป็นความคิดแบบตื้นๆ ความเสียหายไม่มาก UN ก็ได้แค่นั่งมอง และเขมรไม่กล้าซ้ำรอบสอง เพราะว่าลาวจะเอาเรื่องมันไม่ดีแน่ จะเป็นการเปิดศึกสองทางอีก แล้วก็จะโดนเวียดนามอีก ก็เลยมาเล่นเรื่องไทยโจมตีเกินกว่าเหตุ ใช้เครื่องบินโจมตี อ้างว่าชิง MK84 ใส่วัดบ้าง ใส่หมู่บ้านบ้าง ให้ระงับการใช้เครื่องบินของไทย เขมรพาทูตไปดูที่เกิดเหตุมันก็ไม่สมจริง เรื่องก็เงียบไป เขมรก็ดิ้นรนหามุมสู้ เรื่องทุ่น PMN2 ก็หนีไม่รอด พอดีไทยวางรั้วลวดหนาม ได้โอกาสบอกว่าไทยล้ำแดน พาฝรั่งไปดู ไปเจอหลักเขตแดนแล้วครับ เป็นการพลาดอีก ก็เลยมาเล่นดราม่ายายเข้าบ้านไม่ได้ ไม่มีมนุษยธรรม แต่ว่าเขมรก็ยังติดลบอยู่เยอะ หักลบกบหนี้แล้ว เขมรต้องทำอะไรสักอย่างให้มันใหญ่ขึ้น ให้ไทยผิดแบบข้อหาใหญ่ๆสักข้อ ก่อนหน้านี้เขมรพยายามฟ้องว่าไทยใช้ลูกปลายโจมตีเขมรซึ่งมันเป็นข้อห้ามแต่ว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนและการห้ามใช้ลูกปลายไทยไม่ได้เซ็นอนุสัญญา Convention of Cluster Munitions ในอาเซียนก็จะมีลาวกับเขมรเท่านั้นที่ลงนามอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ลงนามไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ให้สัตยาบันสัตยาบันก็คือการยืนยันหรือว่าการรับรองนะครับ ถ้าใครจำได้ในช่วงนั้นเขมรฟ้องไทยอีกหนึ่งเรื่องก็คือไทยใช้อาวุธเคมีกับเขมรอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องอาวุธเคมีเรื่องนี้ไทยลงนามไว้ในวันที่ 14 มกราคม 2536 แล้วก็รับรองให้สัตยาบันวันที่ 10 ธันวาคม 2545 และก็มีผลบังคับใช้ต่อไทยในวันที่ 9 มกราคม 2546 อาวุธเคมีมี 3 รูปแบบ 1 สารเคมีที่มีพิษทำให้ลาโรคและก็ได้รับบาดเจ็บเช่นสารพิษต่างๆที่รุนแรงส่วนแก๊สน้ำตาสเปรย์พริกไทยหรือว่าตดไม่ได้นับเป็นอาวุธเคมีนะครับข้อที่ 2 สารตั้งต้นที่จะนำไปผลิตอาวุธเคมีได้อันนี้ก็มีความผิดเช่นกันห้ามครอบครองข้อที่ 3 ก็คืออุปกรณ์ส่งอาวุธหรือว่าสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อขนอาวุธเคมีนำพาอาวุธเคมีอันนี้ก็ครอบครองไม่ได้ไทยลงนามไว้แล้วนะครับ เขมรเลยจะมาเล่นงานเราเรื่องนี้ด้วยความหวังเราเห็นเขมรแจกหน้ากากกันสารพิษแล้ว แล้วก็มีการประโคมข่าวว่าไทยจะไปโจมตีเขมรด้วยอาวุธเคมีมีการซ้อมมีการเตรียมหน้ากากอันนี้ไทยก็ยังงงๆอยู่ไปพูดไว้ตอนไหนล่าสุดมีภาพน่ากังวลเมื่อเขมรมีการขนแกนลอนสีฟ้าซึ่งแกนลอนแบบนี้เอาไว้ใส่สารเคมีบางอย่างหรือเปล่าไม่รู้มีการลำเลียงไปชายแดนถ้าจะบอกว่าขนน้ำมันก็น่าสงสัยดูลักษณะการแบกแล้วไม่น่าจะใช่น้ำเป็นแค่ข้อสงสัยเท่านั้นนะครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังอาจจะมีการสร้างหลักฐานอะไรขึ้นมาเพื่อดึงไทยไปในคดีอาวุธเคมีก็เป็นไปได้ติดกล้องจับตาอย่างใกล้ชิดเน้นหลักฐานลองดูว่าเขมรจะไปแนวไหนปูทางมาถึงขนาดนี้แล้วอีกไม่นานเขมรอาจออกมาโวยวายว่าไทยโจมตีด้วยอาวุธเคมีแล้วทำเป็นใส่หน้ากากสำลักดิ้นต่อหน้าคณะทูตต่างประเทศก็เป็นไปได้และมันอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายของเขมรเรื่องอาวุธเคมีที่จะดึงไทยไปศาลโลกให้ได้อย่าประมาทในเรื่องนี้นะครับมันน่าปรบมือให้กับความพยายามของเขมรแต่มันก็น่าทุบเหมือนกันข้อหาทำไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไม่เกรงใจฟ้าดินสักนิดนะครับ